อันนี้เป็นทางจากเขมราฐ มุ่งสู่อุบลราชธานีพี่น้อง เป็นทางที่สวยงาม สี่เลนครับ บ่มีสวนกัน คนละฝั่ง ฝั่งซ้ายฝั่งขวา เป็นทางที่พัฒนาพอสมควรเนาะครับ ตอนนี้ก็เดินทางกลับจากอำเภอเขมราฐ มุ่งสู่บ้านเจียบ ตำบลเจียบ เข้าไปปากซอยตำบลเจียบประมาณ 5 โลพี่น้อง 4 ถึง 5 โลก็บ่ไกล ถือว่าทางสะดวกสบายเนาะครับ คันขับช้าๆ ก็ต้องอยู่เลน 1 คือซ้ายมือ คันเลน 2 ต้องขับสปีดแน่ประมาณ 80 ถึง 90 กิโลต่อชั่วโมง นี่ประมาณ 90 ถึง 100 เลน 2 เขาเรียกเลน 2 เป็นภาษาจราจรเรียกเลน 2 เลน 1 อยู่ซ้ายมือสุดครับผม เลน 2 ตอนนี้ฮอดบ้านด่านฮัง บ้านด่านฮัง ด่านฮังขึ้นตำบลหยังวะ ตำบลนาตาล ด่านฮังขึ้น ด่านฮัง เอาขึ้นนาตาลตัวนี้ด่านฮัง โอ้ยเนาะ ที่รอกันก็ยังบ่ฮู้ว่า <laughs> นาตาล บ้านด่านฮังขึ้นอำเภอนาตาล แยกไปนาตาล แต่ก่อนขึ้นอำเภอเขมราฐ เพิ่นมาขอไปซอยนาตาลให้เป็นอำเภอ ก็เลยแยกไป ตัดทางดำพี่น้องไปเลย ตัดทางดำไปเลย เป็นอำเภอนาตาล แซง 10 ล้อ โอ้ย 18 ล้อตัวนี้ 18 ล้อ ผมสิเลี้ยวซ้ายเข้าบ้านพังเคนครับผม เข้าบ้านพังเคน เพราะว่าสิไปวัดโพธิ์พุทธารามเลยมื้อนี้เนาะครับ เข้าวัดเลย บ่ได้เข้าบ้าน เข้าวัดเลย อันนี้เข้าบ้านพังเคน ตำบลพังเคน อำเภอนาตาล แต่ก่อนพังเคนนี่เป็นเขตตำบลเจียดเด้อพี่น้อง เพิ่นแบ่งมา แต่ก่อนเพิ่นแบ่งจากตำบลเจียด เป็นตำบลใหญ่ แบ่งออกมา บ้านพังเคน เกือบเคิ่งพี่น้อง เกือบเบิดเลยล่ะ แบ่งออกมานี่ทางเข้าก็ดีคือกันแหละ แต่ว่าทางสองเลนครับ สวนทางกัน ต้องระมัดระวัง เป็นทางสองเลน สวนทางกัน ระมัดระวังมอไซค์ ซ้ายขวา บีบกันเข้ามา มุ่งเข้าสู่บ้านพังเคนครับ ประมาณ 2 ถึง 3 โล ก็ถือว่า โอ้ย ตายแล้ว <laughs> แซง <laughs> ถือว่าเป็นทางดี สัญจรไปมาสะดวกสบายอยู่เนาะครับ ถึงสิเป็นทางเก่าจักหน่อยหนึ่งก็ยังสะดวกสบายอยู่ เป็นทางสองเลน นี่ สิผ่านบ้านอันนี้ก่อนเด้อ บ้านนาอุดมก่อน นาอุดม ก่อนสิเข้าบ้านพังเคน ตำบลพังเคนเนี่ยต้องผ่านนาอุดมก่อน นี่ ทางขวามือนี่เป็นบ้านหนองหอย ตำบลนาตาล ตำบลพังเคนคือกัน ขึ้นอำเภอนาตาลคือกันพี่น้อง เอา ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว ออกนาอุดม นาอุดม นาอุดม เข้าไปนี่เป็นบ้านพังเคนพี่น้อง บัดนี้เป็นบ้านตำบลเลย ตรงหน้านี่เป็นบ้านตำบลเลย ตำบลพังเคน มีคนสัญจรไปมากันหลาย อากาศครึ้มๆ มื้อนี้บ่ฮ้อนแฮง อากาศครึ้มๆ คือฝนสิตก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเป็นอย่างเป็นอย่าง คือฝนสิตกลงมาเนาะครับ ข้างหน้านี่เป็นสามแยก หรือว่าสี่แยกพังเคนครับ ซ้ายมือนี่เป็นรั้วโรงเรียน โรงเรียนประถม ผมสิเลี้ยวขวาครับ เข้าสู่ตำบลเกียด เลี้ยวขวานี่เข้าสู่ตำบลเกียดครับ ตำบลเกียด แปลกอยู่ล้อกันติดกัน แต่ว่าตำบลเกียดนี่ขึ้นอำเภอ ขึ้นอำเภอเขมราฐเด้อครับพี่น้องเด้อ ตรงไปนี่ประมาณ 2 ถึง 3 โล ก็สิขึ้นตำบลเจียดครับผม ขึ้นอำเภอเขมราฐ ติดกัน แต่ว่าขึ้นคนละอำเภอ ขออนุญาตแซงเด้อ รถนักเรียน แซงรถนักเรียน เพราะว่าเพิ่นขับเร็วบ่ได้ คนเต็ม จักหน่อยนักเรียนเต็มพอรอพี่น้อง ยัดปึ้งปึ้งเลย อันนี้เป็นทางระหว่างตำบลหมู่บ้าน เชื่อมต่อกันเด้อพี่น้องนี่ ก็ยังงามคือเก่า เดี๋ยวนี้เป็นลาดยางเบิด ลาดยางสองเลน แต่ว่าบ่กว้าง ไหล่ทางมีบ่หลายครับ นี่ก็ถือว่าสัญจรไปสะดวกอยู่ แต่ว่าไหล่ทางบ่กว้าง มันต้นไม้เกิดมาคุ้ม ถ้าหน้าแล้งก็คงสิกว้าง อันนี้เป็นสะพาน สะพานหนองกระจับครับผม นี่มุ่งเข้าสู่บ้านเจียด ตำบลเจียด อำเภอเขมราฐ อุบลราชธานี อันนี้เป็นทางสองเลน มีกว้างแน่แคบแน่เนาะครับ แต่ว่าสวนทางกันได้ ทางซ้ายมือนี่สิเป็นบ้านนานวลครับผม บ้านนานวล ตำบลเจียด เป็นบ้านนานวลหมู่ 2 หมู่ 2 บ้านนานวล ตำบลเจียด อยู่ซ้ายมือ เดี๋ยวผมสิชี้บอกพี่น้อง ทางขวานี่เป็นบ้าน นี่ป้ายนี่เป็นบ้านดอนแสนพัน หมู่ 6 ตำบลเจียดคือกันครับผม อันนี้เส้นทางระหว่างหมู่บ้าน นี่รถออกมานี่เป็นบ้านนานวลครับผม บ้านนานวล ตำบลเจียด หมู่ 2 ขึ้นตำบลเจียด บัดนี้มุ่งสู่บ้านเจียดครับ บัดนี้บ้านตำบลเจียด ตำบลเก่าแก่ ตำบล 200 กว่าปี เกิดพร้อมเขมราฐ เดี๋ยวนี้เหลืออยู่เก้าหมู่บ้านครับผม เหลืออยู่เก้าหมู่บ้านเท่านั้น เพราะว่าแบ่งไปตำบลหัวนาแน่ เป็นเทศบาลแล้ว มันแบ่งไปหลาย แบ่งไปเป็นเทศบาลตำบลหัวนาหลายที่สุด แบ่งออกไปหลายจนเกินครึ่ง เพิ่นเลยขึ้นเป็นเทศบาลตำบลหัวนาจ้อย ตำบลเจียด ตำบลเก่าแก่ ตำบลดั้งเดิมนี่เหลืออยู่เก้าหมู่บ้านพี่น้อง เป็น อบต. คือเก่า ยังบ่เป็นเทศบาล เพราะว่ามันน้อย แค่เก้าหมู่บ้านเท่านั้นเอง นี่ อันนี้เป็นคุ้มโนนม่วง คุ้มโนนม่วง คุ้มกำลังพัฒนา ต่อไปก็เป็นคุ้มใหญ่เด้อเนี่ย เป็นคุ้มใหญ่ คุ้มใหญ่ คุ้มบ้านเจียด คุ้มใหญ่ ทางต่อไปเป็นคุ้มใหญ่เลย เมื่อกี้ผ่านมาเป็นคุ้มโนนม่วง นี่ ต่อไปเนี่ยเป็นคุ้มใหญ่ครับผม มุ่งเข้าสู่บ้านเจียด บ้าน 200 กว่าปีเด้อพี่น้องนะ เกิดพร้อมเขมราฐ เกิดพร้อมเขมราฐ ขวามือนี่เป็นทางไป รพ.สต. โรงพยาบาลส่งเสริมตำบลเจียดครับผม นี่กลางหมู่บ้านสิมีรถสัญจรไปมาหลาย แต่ว่าแคบพี่น้อง สมัยก่อนเป็นทางเกวียนทางล้อ ขยายออกยากแน่หน่อยหนึ่ง ซึ่งผมเป็น อบต. สมัยแรกผมก็ขยายทางออกหน่อยหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าขยายได้แค่นี้ ผมเป็น อบต. พ.ศ. 500 ปลายปี 56 ครับผม 56 ก็ขยายทางออกได้หน่อยหนึ่ง ข้างละเมตรครับผม ได้ข้างละเมตร ผมสิเลี้ยวเข้าวัดเด้อพี่น้องเด้อ เข้าวัดไปประกาศรับบริจาค มื้อนี้เป็นบุญสังฆทานบ้านดอนติ้ว ตำบลเจียด หมู่ 5 ดอนติ้ว ตำบลเจียด ผมสิเปิดรับบริจาคนะครับ อันนี้เป็นศาลาวัดบ้านใหญ่เจริญ บ้านเจียดเจริญครับ โอ้ย น้ำมันเบิดตัวนี้ <laughs> น้ำมันเบิด โอ้ย บ่ได้เบิ่งน้ำมัน ขับอย่างเดียว ขับอย่างเดียว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ถึงแล้ว ถึง